โอเค วันนี้จะมารีวิวความสามารถของ การ์ดเลนะนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่จะใช้ โอเค เราจะไปลอง ความสามารถที่ห้อง 2M พอ ในแผนที่หัตเทวะซึ่งเป็นแผนที่ใหม่ ให้ มา โดยลูกเต๋าสีขาวที่สุดแสนจะโหด อุ้ย เจอดาร์คบิทิเซ่ การ์ดที่อยากจะได้มาตั้งนานแล้ว โอ้โห ดาร์คบิทิเซ่ เดี๋ยว เสียงมันชักจะเยอะไปแล้ว โอ้โห ดาร์คบิทิเซ่ มาอีหนู โหดอยู่เนี่ย นั่นแหละ ดาร์คบิทิเซ่เลย จะเลียให้ล้ม โอ้ย จะเลียให้ล้ม จะเลียให้ล้มเหมือนเดิม ที่เล่นสางดำเพราะว่า โอ้เขามาถึงเอาเกาะเลยนี่หว่า จะจบเกาะเหรอ โอ้ดีดีเขามี black card ปะเนี่ย ชอบเลยไม่มี black card ด้วย โอ้ไม่ใช่เรื่องละเดี๋ยวจะแพ้เกาะเอา กดขี้เอ้ยกดคู่ดีกว่ากันสี่กัน โอเค แหมเต่าขาว เต่าขาวตาลีบัน อุ้ยเบาไปเปล่าวะได้อยู่ แลนด์มาร์ค ชอบ โอ้ นี่ครับดาร์คพิทิเซ่มาพร้อม skill ควบคุมลูกเต๋า ที่แสนจะโหดร้าย แลนด์มาร์คอีก สงสัยเขาจะเอาลายล่าง น่ากูว่าถ้าเอาลายล่างจริงด้วย กลัวที่ไหน ของแบบนี้ไม่อยู่ที่ใจ ฮะออกอีกแล้ว เสร็จโจร นี่แลนด์มาร์คเต็มไปหมดเลย อ้าวตกทำไม8จ๊ะ เดี๋ยวจะเลียให้ล้ม โอ้มี skill ของแหวนเฮนรี่ด้วย โอ้ ชักไม่ใช่แล้ว12เลยกัน อุ้ยอู้เจ็บ โอ้ยตกใจนึกว่าฉีกนางฟ้า เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยชอบท่าดีทีเหลว จะชนะอยู่แล้ว โอ้ได้บินอยู่ เขาไปไหนผมต้องไปตัดเมืองก่อนนะ โอ้เขาเอาเมืองเหรอ ผมว่าเขาคิดผิดมากเลยนะ ผมซื้อ2หลังพอ ผมสามารถจบ2ได้เลย ผมบอกไงว่าเขาคิดผิด แต่เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อะอุ้ยแต่เขา มาวัดตัวไงดีกว่า โอ้โหหมวกไม่ออก เออดีดียังได้ตัดเมือง บินไหมลูก จบแล้ว จบแล้ว เขาไม่สามารถชนะได้แล้ว ลาก่อย อะไรว่าดาร์คเบทิเซ่มีน้ำยาแค่นี้ เอ้ย มันมีจี้ดึงเราตกแลนด์มาร์คป่ะอุ้ย รอด จี้อะไรวะจำเอฟเฟกต์ไม่ได้ มันจะมีจี้อันหนึ่งอะดึงเราตกแลนด์มาร์ค โคตรโหด อีอีชนะแล้วหนีเลย ไปสเต็ป ขอไปสุ่มนางฟ้าก่อน โอเค 2M มัน กระจอกไป การอะไรวะ ซานติโน อย่างเราอ่ะ มันระดับไหนละ 10M ไปเลย กูว่าแพ้แน่นอน มา ยาวๆ เล่นยาวๆ มา อีหนู อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นเต็มๆ เอ้ย ภาษาเกาหลีผู้ผิด อุ้ย อุ้ย การ์ดเดียวกันหรือว่าดาร์ก เลน่าเหมือนกันเปล่า กลัวเป็นดาร์กเนี่ยแหละ เป็นดาร์กที่ตายหาแน่นอน อย่าเด้อ โหแม่งมีตัดนางฟ้าด้วยรอบนี้ เฮ้ย พอสู้ได้อยู่ ฮะ เฮียอะไรครับ เฮียทำไมออกเลขนี้มาได้ไงวะ บ้าไปแล้ว ชิบหาย มันออกไปได้ยังไงวะเลขนี้ 9 กับ 11 เออ กดขี้เลยกัน เออ จีอยู่ 11 เอาเบอร์คูณ2ไว้เยอะๆก่อนครับ โอ้ไม่ออกด้วย อุ้ย ลูกเต่าเขาเฟี้ยวฟ้าวก็รองเท้าแก้วเหลือเกิน ไอ้นี่จี้บินป่ะ 17% บิน แล้วก็หมวกซุปเปอร์ ตาในอำเภอ อุ้ย เขาสร้างอะไรมาแล้วเหรอ อะไรวะ ไวจัง อ๋อ เขาสร้างแค่2หลัง เขาไม่ได้ใส่3หลัง หมวกเราไม่ออกอะ โอ้จี้ไม่ออกด้วย จะโดน ชนะเกาะปะเนี่ย อุ้ย กันก่อน 10 กับ 8 โอเค หมวกออก 8 ได้อยู่ ผมกลัวจะโดน landmark อีกอันหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรนะ ก็ landmark ก็โดนเจ็บอยู่เหมือนกันเขาเป็น dark ด้วย เขาใช้อัญมณีเหมือนเราเป๊ะเลยแต่ว่าคุมเต่าเขาเยอะกว่า เพราะว่าเขาใช้ลูกเต๋า อย่าแปดนะ โอ้ยังจะเอาเกาะอีก น่ากลัวนะเนี่ย ถ้าโดนแลกเปลี่ยนเมืองปุ๊บนี่ซวยเลย ไม่เอาเร็วๆดิเน็ตใครกากเน็ตเอา5 ขีดเลย2ก็ยัง หมวกไม่ออก เออ ดีอยู่ดี บินไหม อู้บินเยี่ยม โอ้ได้ดูดมาอีกนิดหนึ่ง200นะ ยังจะเอา คู่ต่อดีกว่า ผมไม่ออกเลยอะไอจี้นั่นอะเอาเขาออโต้นี่วะ ผมขอสร้างแลนด์มาร์กก่อนเลยกัน11หมูไม่ออกอีกแล้วออกไหนอะ8ไม่ออกอีกแล้วหมวก แต่เรายังมีโอกาสชนะแต่ว่าเราน้อยกว่าเขา อุ้ยโดนละ โดน GM เล่นแล้ว เรายังไม่ได้สร้างแลนด์มาร์กเลย อุ้ยเขาเล็งไม่แม่นหรืออะไรเนี่ย หมวกออกตั้งหลายรอบแล้วไม่ชนะ หมวกออกขนาดนี้ความจริงปิดเกมได้หรอก โอ้ยดีอยู่ดีอยู่อย่างน้อยก็เอาแลนด์มาร์กกันดีกว่า900โดนแลนด์มาร์กนั่นไงกูว่า โอ้โหจบเลยไม่เสียตังค์ เอ้า โอ้ได้บินด้วย ไปสัก9 11ก็ยังดี อุ้ยมันเอาเราตกแลนด์มาร์กแน่ๆดิ ชิบหายแล้วอย่านะอย่าอู้รอดไม่เอาเราตกแลนด์มาร์ก แต่เมืองก็แพงนะเนี่ย เอาดิ นางฟ้าก็ไปแล้ว มึงจบแน่นอน5 6 8เอ้ย บินไหม ไม่บินนะ อย่าพามันตกแลนด์มาร์กดีกว่า อ๋ออันนี้บินแต่มันต้องเสียตังค์ครับ จะบินอีกไหมเนี่ยโอเค1 2 3 1 2 3 4ถึงปะเอา5ด้วยกัน โอ้ดีดีดี8อยู่ หมวกไม่ออกเลยว่ะทั้งเกม หนักอยู่เนี่ย โอ้10กูกลัวเบิ้ลว่ะ เอา5ก่อนเลยกัน แม่งให้8โอ้อันนี้กี่บาท โอ้ยจิ้มไม่ได้ โอ้กันไม่ได้ด้วย อุ้ยโดนลาย ออกมาได้6อันไงถ้าหมวกเขาไม่ออกก็ชนะอุ้ย มันดึงเราตกแลนด์มาร์ค กูว่าแล้ว นั่นไง เป็ดแล้วไงอุ้ยออก เป็นไปไม่ได้ ชนะดาร์กเลยนะ ขอบอกก่อนนะของแบบนี้อยู่ที่หน้าตาทรงผม ชนะได้ไงวะ ได้การ์ดของเตียวเซียนนี่ว่ะ <laughs> เอ้ยนี่ไงเปิดเลยดีกว่า จะได้อะไรหนอ1 2 3 50เพชร ขายแค่5เพชรเองจะเปิดลูกบาศก์ได้แล้ว เยี่ยมเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ขาดแค่5เพชรเองทำไงถึงจะได้5เพชรเนี่ย ขึ้นเวลไง ไปขุนเอ้ยไม่ได้โคเวอร์หมด เอาไงดีวะ เอางั้น มารีวิวตัวละครของการ์ดด้วยกันเนาะ อ้าว what the ที่ต่ออีแต่ นี่ ของเกาหลีจะมีการ์ดมาใหม่3ตัว เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนจบอีเวนต์ด้วยกัน ตัว 10M เก็บไว้ก่อน ทำไมมันเล่นไม่ได้วะปกติน่าจะเล่นได้นะ นี่ แลกเทปที่ดามอยู่เรามีแค่20แต้ม ก็นี่ก็เที่ยงอะไม่ใช่หรอวะเที่ยง42ได้ 2M ด้วยกัน สมรภูมิรบใช่เลยแผนที่นี้มันใช่ มา ไม่ใช่ ไม่ต้องใช้นางฟ้าของแผนที่นี้มาเล่นเน้นยิงกันมากกว่า เพราะความสวยงามเราจะฆ่ากันเอง โอ้ย โอ้ย เกรด Android 5.0 ก็อย่างเงี้ยแหละ มา โคตรโชว์อะโชว์โหด อู้เจอเจสสิก้าไม่ใช่การ์ดนางฟ้าด้วย จ๊ะเอ๋ ป้อมเราอยู่ไหนวะป้อมเราเลข4ไป12ก่อนดีครับเปิด12เพิ่ม damage ให้ตัวเอง โอ้โห12เลย12เกาะล้าง ที่ก็น่ารักจัง อุ้ยโดน damage โดนยิงเนี่ย ฉุนเลยเนี่ยฉุน มายิงกูเนี่ยฉุนเลย อุ้ยนึกว่าจะมา8อีก damage เขา400โอ้ไป10แกไม่ให้ตกพยาบาลแน่ๆเลย มาครับขายก็ขายสิ ซื้อเมืองปุ๊บลงขายปั๊บ โคตรแบบโคตรเกลียดแบบนี้เลย ไปเจสสิก้าเน็ตอืดจัง เน็ตเรา5 ขีดอะ เจสสิก้า ดูหมวกดิโคตรอนาถอะ ของดีทุกอย่างยกเว้นหมวกซึ่งน่าเป็น item สำคัญที่สุด ไปไหนไป7โอเคเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง นี่ซื้อไม่ได้เลยครับเงินไปตรงข้ามไม่มี เอาอย่าช้าอย่าช้า แกส่งอีโมไปเลยนะ อ่านไม่ออกสักคำ ส่ง question mark ได้อย่างเดียว auto ป่ะอุ้ย อุ้ยดึกตกใจดึกว่าตก โอ้ landmark โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมมันดวงดีจังวะ โอ้ เพิ่มพลัง barrier กับฐานเรา เย่โหดโหดโหด อุ้ยโดนจริงแก ชักฉุนนะเนี่ย ฉุนหน้ามันแหละ ขออุ้ย8แน่ๆดิ โอเค เพิ่มพลังให้ฐานก่อน จะยิงทีเดียวให้แตกเลย8 8ทอยสดเอาดีกว่า เฮ้ยหมอออกอยู่ออก7ถอยกูไม่น่าเล่นนี่ ไม่ออก7เลยเดี๋ยวขอ damage สัก 2,000 จะยิงทีเดียวให้ล้มเลย กูกลัวเสียตกแรงมาอีกคราวนี้ต้องเลข9หูหมวกกูสาดออกทอยไม่แม่นเอง โอ้11ตัวเขาโหดจัง ไม่น่าด่าเจสสิก้ามาก โอ้โห ตกจริงด้วย แม่งมันล็อกกูแล้วเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหอะไรวะ โกงจัง เชี่ยโดนล็อกประเทศไทยไม่พอประเทศนอกยังล็อกเลย บินได้ปะเนี่ยเออบินได้ใช้แค่5 บาท เอาไงดีเนี่ย จากหลักการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้ว เงินเรามีไม่เยอะ อ้าวไอ้เหี้ยนิสัยคนไทยเลยนี่ว่านิสัยแลบลิ้น แลกมาไม่กลับไม่โกงจ้า มึงแลบกูก็แลบ มึงคุยอะไร มึงคนไทยกูก็คนไทย เอ้ยไม่ได้ สัตว์กูโดนล็อกก็พอ มึงมาได้กับกูใหม่นะ ไม่ต้องสุ่มหรอกนางฟ้า คำว่าสดอะ แหมป่ะ ตุ๊ดเท่านั้นที่จะหนีเรา แล้วเกาหลีแม่งประเทศแห่งการเป็นตุ๊ด หัวร้อนเลยเนี่ยหัวร้อน ฉุนเลย ไม่รู้เห็นป่ะทอยขนาดนั้นอะยังหกตกหกได้เลย ผมถึงบอกไงว่ามันโดนล็อกเวลาชนะบ่อยๆ มันไม่ใช่ข้อแก้ตัว มันเป็นระบบอย่างนี้แหละ ของเกมเศรษฐี ฉุนเลยเนี่ยฉุนแพ้ฉุนน่ะ ได้กี่แต้มมองไม่เห็น8 แต้มเองเหรอ เอ้า ไม่มีเชิญเพื่อนมาได้ตอนไหนวะ เอาละ เฮ้ย เชด เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว100 เพชร เอ้า ตั้งแต่ตอนไหนวะ กูไม่รู้เรื่อง มา นะโมตัสสะ นะโมนะมังคาถอทุ ขอลูกบาศก์ลูกบาศก์ เฮ้ย ลูกบาศก์มาแล้ว โอ้โห มา4 ลูก แคปจอแป๊บ มาสัก4 ลูกเลย มาครับ มารีวิว อีเวนต์ลูกบาศก์ โอ้โห 4 ลูกครับ พระเจ้า เดี๋ยวก่อน พื้นที่พอปะเนี่ย 1 โอเค ลูกแรก ไม่ติดผง เฮ้ย 5 ชั่วโมง หัวร้อนเลย เราจะมาจ้ำจี้มะเขือปะแปะครับ จ้ำจี้มะเขือช่างแม่ง โคเวอร์หมด พี่มึง โคเวอร์หมด ฉุนเลย ปั๊บ ไม่ติดผง โอ้โห หัวร้อนหนักมาก เปิดลูกนี้กัน ขอ50 เพชร 1 2 3 50 เพชรนะ สาธุ 50 เพชร กูไม่อยากลำบาก โอ้โห 200,000 ติดพง 5 ชั่วโมงอีกแล้ว ฉุนเลย ฉุน เพชรไม่พอครับ โอ้โห มันคือความบังเอิญที่แบบสุดยอดครับ อยู่ดีๆก็เห็นรอยเพชรอะ แปลกแปลกคน อู้แต่ได้เงินมา200,000ไอ้2ลูกที่เหลือกูก็ว่า200,000นี่แหละ เอาเถอะได้ไหมครับ เดี๋ยว CNS เอามาทำอะไรวะ โอเคเนาะ ประมาณเท่านี้ เย้ รู้สึกจะมีซองแลกเงินด้วย ซองนึงมันขายกี่บาทวะ50เพชรไม่เอาโอ้โหสุ่มไปได้มา4อัน เปิดไป3อันของกะโหลกทั้งนั้น อ่ะ โอเค ออกเลยฉุนหน้ามาเลย ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ ขอบคุณครับ